ผมฟรีสี่ตัวแล้วจัดมาสิบตาไปเลยนะครับผม เอาแล้วไงล่ะฟรีหนึ่งฟรีสองฟรีสามฟรีสี่มาผมไม้แรกก็ฟรีในฟรีมาเลยครับผมโอ้โห สุดครับผม
วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมและวันนี้อยู่ในเกมสาวถ้ำอีกเช่นเคยผมวันนี้เราจัดกันแบบโหดๆแล้วผมทุนสามหนึ่งห้าผมแต่เราจัดกันเป็นตาละยี่สิบแล้วผมเพื่อการไม่เสียเวลาเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์เข้ามาเยอะด้วยนะครับผมแล้ววันนี้จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิครับผมไปจัดกันมาเลยผมตาละยี่สิบครับผมเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันมาเลยนะครับผม ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนจัดกันมาเรื่อยๆแล้วผมสาวถ้ำของเราจะเป็นยังไงต้องรอลุ้นกันไปยาวๆเลยนะครับผม เอาแล้วผมไม้นี้ก็จัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันไปก่อนเลยนะครับผมยังไง เอมาหรือเปล่าเอมาหรือเปล่าจังหวะนี้ฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามครับผมฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามยังไงตัวที่สี่ไม่มา น่าเสียดายมันอย่างยิ่งครับผมตัวที่สี่ไม่มาไม่เป็นไรผมเราก็จัดกันแบบต่อเนื่องไปยาวๆเลยครับผม ไม่ต้องรีบไม่ต้องรอยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ก็มาจังหวะนี้ไงโอ้โหดอกไม้ก็มาผมจังหวะนี้ สวยงามครับผมสิบก็มาโอ้โหเอาแล้วครับผมจังหวะนี้ไงหกสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์หกสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์มาสี่พันแปดไปดิสี่พันแปดไปดิโอ้โหไม้นี้เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็ม จัดตึงกันไปเลยนะครับผมไม้นี้จัดกันมาค่อนข้างยาวผมจัดกันมาเรื่อยๆจัดกันมาเรียงๆเลยครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมจังหวะนี้แปดร้อยกว่าไปแล้วแปดร้อยกว่าไปแล้วเก้าร้อยกว่าเข้ามาโอ้โห เก้าร้อยกว่าไปแล้วผมจังหวะนี้ยังไง ไหลกันมาค่อนข้างตึงค่อนข้างยาวกันเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้ สี่พันแปด เก้าแปดเจ็ดไปแล้วนะครับผม ไม่ได้ครับผมอย่างนี้ขออนุญาตขยับไปเลยผมตาละร้อยไปเลยนะครับผมลุยฮะ ตาละร้อยไปเลยผมจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันไปเลยนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนจัดกันมาเรื่อยๆผมตาละร้อยใส่กันมายาวๆเลยผม เคมาเปล่าเคไม่มาจังหวะนี้โอ้โหตองสี่สวยงามแล้วผมสี่สี่ตัวกันไปเลยนะครับผม ไม้นี้ละจัดหนักจัดเต็มจัดตึงจัดกันไปยาวๆฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไง ฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามมาสี่ครับผมตัวที่ห้ายังไงโอ้โหตัวที่ห้าไม่มาผมจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมยังไงครับผมลุยกันต่อเนื่องไปเลยผมฟรีสี่ตัวแล้วจัดมาสิบตาไปเลยนะครับผม เอาแล้วไงล่ะฟรีหนึ่งฟรีสองฟรีสามฟรีสี่มาผมไม้แรกก็ฟรีในฟรีมาเลยครับผมโอ้โห สุดครับผมสุดจัดจัดกันไปเลยผมไม้แรกก็ฟรีในฟรีมาเลยนะครับผม ไม้นี้ผมมีสิบเจ็ดตาสุดท้ายเท่านั้นจัดกันมาเรื่อยๆเลยครับผมต่อเนื่องกันเลยผมสิบหกตาสุดท้ายเท่านั้นยังค้างอยู่ที่คูณสี่ครับผมอ่ะคูณสี่จะว่ายังไงต้องรอลุ้นกันไปยาวๆแล้วผมจังหวะนี้สิบคูณสิบสามยังไงโอ้โหมาแล้วยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เข้ามา หนึ่งเก้าแปดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เข้ามาคูณแปดไปยังไงร้อยยี่สิบมาสไลด์ไปคูณสิบจังหวะนี้สองพันเจ็ดไปแล้วสองพันเจ็ดไปแล้วผมจังหวะนี้สองพันสี่ก็มาอีก ไม้นี้แล้วมันสุดจัดจัดจัดกันไปเลยครับผมจัดกันมายาวๆเลยครับผมโอ้โหไม้นี้เรียกได้ว่าโคตรโหดครับผมสามพันกว่าไปแล้วครับผมจังหวะนี้ก็แทงมา เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ไปเลยนะครับผมโอ้โห โคตรตึงครับผมมีสิบสามตาสุดท้ายเท่านั้นอีกสิบสองตาสุดท้ายต้องรอลุ้นครับผมห้าหกศูนย์ก็มาห้าหกศูนย์ก็มาฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามหรือเปล่าฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามตัวที่สามตัวที่สี่ไม่มาไม่เป็นไรครับผมจัดไปผมมีสิบเอ็ดตาสุดท้ายเท่านั้นครับผม จัดกันมายาวๆผมจังหวะนี้เก้าตาสุดท้ายเท่านั้นเก้าสิบ เอ เจ เค ก็จะมาหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไง อีกแปดตาสุดท้ายเท่านั้นจัดกันมาเรื่อยๆเลยนะครับผมอีกหกตาสุดท้ายจังหวะนี้เก้าหกศูนย์มา เก้าหกศูนย์มาผมสวยงามผมจังหวะนี้ไงอีกห้าตาสุดท้ายสี่ตาสุดท้ายเท่านั้นครับผม จังหวะนี้ไงจัดกันมายาวๆเก้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ไปแล้วโอ้โหอีกสามตาสุดท้ายเท่านั้นสี่ร้อยจุดศูนย์ศูนย์ก็มาคูณยี่สิบสองยังไง หกหกศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ไปแล้วจังหวะนี้โอ้โหสี่พันแปดไปดิสี่พันแปดไปแล้วห้าสองศูนย์ก็มาอีก สุดจัดจัดครับผมหกสี่เจ็ดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ก็มาผมไม้นี้อีกสามตาสุดท้ายเท่านั้นครับผมจังหวะนี้แปดสี่ศูนย์ก็มาแปดสี่ศูนย์ก็มา แปดสี่ศูนย์มาผมสองตาสุดท้ายเท่านั้นจังหวะนี้สามพันมาโอ้โหเอาแล้วไงสามพันมาจังหวะนี้ กระแทกมาค่อนข้างตึงครับผมมาตาสุดท้ายของเราตาสุดท้ายของเราจะว่ายังไงผมจังหวะนี้โอ้โหหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ยี่สิบไปแล้วผมโอ้โหไม้นี้สุดจัดจัดกันไปเลยผมหนึ่งหมื่นไปเลยผมโอ้โห สุดจัดจัดครับผมตาสุดท้ายของเราจบเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมโอ้โหสามหมื่นไปดิ เอาแล้วผมมาวันนี้จบมา สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสี่ ก็ต้องพอแค่นี้ดีกว่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ